พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณมาชาโฮเวิร์ด เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทะยานขึ้น อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย คุณมาชาโฮเวิร์ดเป็นพยานว่า
ขณะที่เดินเล่นในเช้าวันหนึ่ง ดิฉันสังเกตเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งบินต่ำและมีนกตัวเล็กๆบินไปมา ดิฉันกังวลเรื่องนกตัวเล็กๆขึ้นมาทันที เพราะไม่แน่ใจว่าเหยี่ยวจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ขณะที่ดิฉันยังดูต่อไป ดิฉันก็ได้เห็นภาพอันน่าจดจำ คือเหยี่ยวโฉบลงมา และนกน้อยก็ตกลงบนหลังเหยี่ยว เหยี่ยวและนกน้อยที่เกาะหลังเหยี่ยวก็ทะยานข้ามถนนไปต่อหน้าต่อตาดิฉัน ไม่นานหลังจากนั้น เหยี่ยวก็โฉบลงอีกครั้งที่รั้วลวดหนาม ซึ่งนกน้อยตัวนั้นลงมาเกาะใกล้กับเกลียวลวดหนามนั้น เหยี่ยวยังคงบินต่อไปโดยทะยานสูงขึ้นกว่าเดิม และในไม่ช้าก็หายไปจากสายตา หลังจากนกน้อยตัวนั้นพักอยู่ครู่หนึ่ง มันก็เริ่มบินอีกครั้ง และในไม่ช้า มันก็บินสูงและทะยานขึ้น ดิฉันสรรเสริญพระเจ้าทันที ที่อนุญาตให้ดิฉันได้เห็นภาพตัวอย่างอันสวยงาม ซึ่งเป็นเหมือนกับพระคัมภีร์ตอนที่ดิฉันชื่นชอบ เราทุกคนอาจเบื่อหน่าย เมื่อเรารู้สึกว่าไม่สามารถก้าวต่อไปในอนาคตได้ แต่พระคัมภีร์หนุนใจเราให้มอบความหวังไว้ในพระเจ้า พระเจ้าทรงทราบสถานการณ์ของเราและทรงเป็นห่วงเรา เช่นเดียวกับที่นกน้อยตัวนั้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันพยายามรวบรวมกำลังจากการอยู่บนเหยี่ยว และในที่สุดมันก็สามารถบินต่อไปได้ เราสามารถวางใจพระเจ้า ผู้ประทานกำลังให้แก่เรา ทรงทำให้เราก้าวเดินต่อไปได้ จากนั้นเมื่อความหวังและความแข็งแกร่งของเรากลับมา เราก็สามารถทะยานขึ้นได้เช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ โดยพระเจ้า ข้าพเจ้าจะพบการเสริมกำลังระหว่างการเดินทาง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้เชื่อที่กำลังท้อแท้ใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเสริมกำลังใหม่แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ